สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เก้านะครับวันนี้เราก็จะมา รีวิวกล้วยนะครับ ระหว่างกล้วยธรรมดา นี่กล้วยธรรมดาโอ้โห กับ กล้วยหอมเซเว่นนะโอ้โหเย็นมาก นี่ครับ เป็นกล้วยหอม ที่ ทุกคนปิด แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยธรรมดานะครับกล้วยหอมธรรมดา อันดับแรกเราปอกกล้วยหอมธรรมดาก่อนนะครับมันจะเป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับ เราก็ต้องชิมรสชาติอันดับแรกไปดูที่ตัวเปลือกก่อนนะตัวเปลือกนี่ดู กล้วยธรรมดาครับโอ้โห ดูรอบๆดูมีรอยเลย ดูกล้วยหอมเซเว่นครับ ก็ไม่มีรอยอะไรนะฮะมันก็งอมนิดนึงฮะ นี่ครับบอกไว้ครับ อันที่สองครับเรามาดูเนื้อของมัน โอเค ปอกง่ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้าผู้หญิงกินนะผมว่า ควยชัดๆโอเคนี่ครับ นี่ อันนี้ ต้องพึ่งในนี่ครับ นี่ครับ บอกยากมากตัวนี้โอ้บอกง่ายแล้วบอกง่ายโอ้ดูเนื้อมันเนื้อเนียนเนียนเนียน โอเคครับผมได้มาสองลูกละอันนี้เลยมาดูลูกธรรมดาก่อนโอ้โหเหมือนสีเหลืองอะเนาะ นี่ครับ โคตรดีอะนะได้อีกลูกหนึ่งครับ นี่ โอ้ขาวๆสะอาดใสๆนะครับจะรสชาติฝาดๆเฟื่อนๆนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นกล้วยงอมเลยนะครับมันหวานมากเอาไปดูกล้วยธรรมดาก่อนครับ ผมว่ารสชาติมันน่าจะนี่ หวานจริงๆหวานจัดมาก มาดูกล้วยเซเว่นครับ กลิ่นหอมมาก นี่ ไม่หอมเท่าไหร่มันบอกกล้วยหอมเลยมันไม่หอม <laughs> มาดูอีกลูกนะครับ ก็เลยวะ กล้วยนี่เหมือนมันจะอันนี้เลยวะ กล้วยนี้ไม่ใช่กล้วยนะครับเป็นกล้วยหามนะครับกล้วยนี้ ไม่หวานมาก ฝาดเล็กน้อยครับนะกล้วยเซเว่นมาฝาดเพราะว่า ผมซื้อมาเป็นแบบหาม แบบสุกแบบงอมไปซื้อผมซื้อแบบหามมาอย่างเดียวอันนี้ งอมเลยอันเนี้ยหามอันเนี้ยงอม มันก็สนใจกับกล้วยธรรมดานี่มากเลยมันหวานมากเลยครับ แต่กล้วยเซเว่นนี่ไม่เท่าไหร่ ก็ดีมากนะครับ ทุกคนครับนี่ครับกล้วยน้ำว้าที่ผมซื้อมาง่อยนะครับ มันจะหมดอายุวันที่17นะมันนั้นผมรีบกินวันนี้วันที่15เดี๋ยวเรียกผมรีบกินนะครับ ทุกครับมันต้องมีน้ำเปล่าด้วยนะครับ เนี่ย ขนมครับผมเหลือๆแล้วก็ ครับ ก็ทำมาครับ กล้วยหอมทองเซเว่นครับ ต่อแล้ว มันกินง่าย กล้วยหอมทองเซเว่นนี่กินโคตรง่ายนะครับ ผมบอกเลยว่าผมกินระดับนี้ครับ ระดับหามนะครับก็โฟกัสหน่อยครับ นี่ระดับสีเขียวนะครับ ทำหามนิดนึงครับ ระดับ4ครับ เลข4ผมตัดสินว่ากล้วย หอมอร่อยกว่า แบบนี้ครับ ส่วนกล้วยธรรมดาไม่อร่อย มันหวานจัดเกิน มันเป็นลูกงอไหมอ่ะ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะทำการกินตัวนี้ทั้งสามมันเลย ยาคูไลท์ครับผม ขนมเลเพลย์เดี๋ยว นี่ครับดู โอเค ผมขอไปเข้าห้องน้ำ โอเคครับผม ผมก็เข้าห้องน้ำมาเสร็จแล้วนะครับผมดื่มน้ำกันเลยกินกล้วยต้องดื่มน้ำ กดต้องการนะครับ ถ้าเราขาดน้ำเกิน3วันจะตาย มีคนบอกว่าไอ้เนี่ยคืออะไรนะไอ้สายไอ้เนี่ย ไอ้สายข้างบนนี่นะครับ มันคือ ไอ้เส้นๆข้างบน มันคือสายไฟครับผม มันจะเชื่อมต่อกัน นี่ นะครับ มันจะเป็นสายไฟที่เชื่อมต่อไฟนะครับ มันก็เลยมาเป็นสายไฟที่ ตกลงมาในวันนี้นะครับ เดี๋ยว โอเค เลเพ ยาคูไลท์ น้ำเปล่าครับ อันดับแรกเรามาลองกินยาคูก่อนนะครับ กลัวไม่ใช่ โอ้ย จริงๆพาเลยดีกว่า นี่ครับ ได้น้ำมาแล้ว ยาคูไลครับ ขอ2ขวดครับ ใช้ของไปเยอะ โอเค นี่ก็คือยาคูทั้ง2ขวดนะ เดี๋ยวสักพักมันจะไปนะครับ มาดูกันนะครับ มันแยกกันเลย โอ้โห โคตรสุดยอดครับผม ต่อไปให้มันชิดกันเหมือนเดิมครับ โอเค ตอนนี้มันชิดกันแล้ว มารีวิวกินพวกนี้กันเลยดีกว่าครับ ผมไม่มีหลอดครับ ผมเจาะเอา โอ้ย โห มันกระเด็น ไม่แรง เลเพ มาแล้ว หน้าตาในขนม เลเพ กินฉุนเลย เลเพลทีดีเนี่ย มันอร่อยเรื่องนี้วะ เลเพล รูปทรงมันจะเป็นแบบทีดีนะครับ นี่นะรูปทรงมันจะเป็นแบบนี้ นะ โอ้ ครับกินหน่อย ผมบอกครับ นี่รสชาติครับ จะเป็นเลเนตนะเลเนตอันนี้เลเพลมกันแต่มันเป็นเลเนตแต่ในรูปเลทีดีนะครับ โอเค โอเคครับผมขอกินขนมแป๊บนึง ครับ โอเคครับผมก็ แค่นี้ก่อนก็กัน ไปครับ